สวัสดีนะครับ เราก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ก็ที่จริงจะเป็นฐานข้อมูลแล้วก็ใช้ PHP แต่ช่วงนี้นะครับก็จะขอพูดถึงฐานข้อมูล MySQL อย่างเดียวก่อนนะครับ ซึ่งเราจะมาดูคำสั่งพื้นฐานที่ใช้นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อนะครับจากระบบคอมพิวเตอร์ของเรานะครับที่เราได้ลง AppServ ไปแล้วนะครับ ว่าเราจะเข้าใช้ MySQL อย่างไรนะตอนแรกเดี๋ยวผมขอเปิด Service ของ MySQL ก่อนนะครับ เอานะครับ อันนี้เราก็เปิด Service นะครับด้วยวิธีต่างๆ ที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิกขวาที่ตัว My Computer หรือ My PC นะครับ แล้วก็เลือก Manage นะครับ หรือว่าจะเข้ามาจากทาง Control Panel นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Administrative Tool นะครับ แล้วก็เลือกมาทาง Service นะครับ หรือจะพิมพ์ Search เลยนะครับ หา Services ที่ผมเคยบอกนะครับ ตอนนี้เราก็มาหน้านี้คงคุ้นๆกันอยู่นะครับ ก็ลองมาดูก่อนนะครับ ตอนนี้เราใช้แค่ MySQL อย่างเดียวนะครับ ไอตัว Apache ที่ผมบอกนะครับ ก็เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลื่อนไปหาที่ MySQL นะครับ MySQL 57 นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้ของผมเป็น disable อยู่ของใครรันอยู่ก็ไม่ต้องไม่นั่นนะครับ เพราะนั้นผมต้อง enable มันก่อนนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเลยแล้วกันนะครับ เปลี่ยนสถานะ ผมขอเป็น manual แล้วครับนะครับ กันลืมนะครับ แล้วก็ apply นะครับ คงจำได้ คราวนี้เราจะเปิด Service นะครับ ให้มันรัน ก็กด start นะครับ อันนี้ทบทวนอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว เรากดโอเค เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ สถานะนะครับนี่นะครับ สถานะของมันก็จะเป็น running นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าใช้นะครับ ก็ดูกลับมาที่สไลด์แล้วกันนะโอเคนะครับ วิธีการเข้าไปที่นะครับตัว command line ของ MySQL นะครับ ก็ทำได้โดยการเลือกที่ start Windows นะครับ ตัว start Windows แล้วเราก็หา AppServ นะครับ อันนี้เป็นผมทำให้เป็นเวอร์ชันเก่าตั้งแต่ Windows เท่าไหร่นู่นนะครับ หลัง XP มาแล้วเป็น Windows อะไรนะครับ เราก็ไปหา command นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจอหน้าต่างที่มันจะถาม password เรานะครับ เราก็คงจำได้ root ของเราใช้นะครับ ตั้งไว้อย่างไรก็อย่างนั้นนะนี่เอาง่ายๆที่คุณไม่บอกเอาง่ายๆก่อนนะครับ ที่เราใช้กันในห้องนะครับ โอเคครับแล้วเราไปที่ตัวโปรแกรมนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะเลือกที่ตัว Start เมนูนะครับ แล้วเราก็ที่ AppServ เองนะครับ ตัว AppServ มันก็จะมี Command อยู่เต็มเลยนะครับ ตอนนี้ให้เราเลือก MySQL Command Line Client นะครับ ที่ผมบอกไว้นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมา อันนี้หน้าต่างก็มาแล้วนะครับตัวเล็กนิดเดี๋ยวผมขอปรับฟอนต์สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เขาจะถามให้เราใส่ password แล้วก็ใส่ password ที่เรา ตั้งกันไว้นะครับ ก็ root password เมื่อเข้าได้นะครับ มันจะมี command prompt ที่เขียนว่า MySQL ขึ้นมาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ครับที่จริงวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ในการที่เราจะใช้ นะครับ โปรแกรม MySQL เนี่ยหรือ MySQL นะครับ เราสามารถที่จะเปิด DOS shell นะครับ เราเปิด command นะเปิด command shell มา cmd ก็ได้นะครับ รันจอดำๆนี่ก่อนนะฮะแล้วเราก็พิมพ์คำสั่งว่า mysql เว้นวรรคนะครับ ขีด u ขีด u นะให้ใส่ username นะ u หมายถึง username ในที่นี้ถ้าเราล็อกอินเป็นแบบ root เราต้องใส่ขีด u เป็นชื่อ root นะครับ แล้วก็ใส่ขีด p ไปด้วยจึงกด enter นะครับ ถ้าเราใส่ ขีด u แล้วก็ root นะครับ ขีด p ทิ้งไว้นะครับ หมายถึงว่าเราต้องการล็อกอินเข้า ตัวที่เป็น root นะครับ แล้วก็ขีด p หมายถึงว่าต้องใส่รหัสด้วยนะครับ เพราะนั้นเรากด enter ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น enter password ให้เรามานะครับ ซึ่งเราก็จะเห็น แล้วเราก็ต้องพิมพ์ password เข้าไปตามที่เราได้นะครับ ก็จะถึงทำงานเข้าทำงานในโหมดเหมือนเมื่อสักครู่นะครับได้นะครับ อย่างที่บอกนะ type mysql ขีด u นะครับ username ที่ใส่อย่างที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น root เราก็ใส่ root ถ้าเรามี username อื่นก็ใส่ username นั้นนะครับ ขีด p เพื่อจึงบอกให้ทราบว่า เราต้องการให้ต้องใส่ password ด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับขีด u username ขีด p require password to access นะครับ บางกรณีเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ขีด h ด้วยนะครับ ขีด h หมายถึงว่าเป็น host name ที่จะล็อกอินเข้า อันนี้ใช้ในกรณีที่นะครับตัว MySQL ของเราเนี่ยอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์นะฮะอยู่คนละเครื่องคอมพิวเตอร์กับเครื่องที่เราใช้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระบุ IP address หรือว่า พวก ชื่อของเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการนั้นนะครับ ในที่นี้เรารันเครื่องเดียวกันนะก็เลยใช้ command แบบข้างบนที่ผมบอกนะเป็น command ปกติไม่ต้องใส่ขีด h นะครับ ไม่ต้องใส่ host name มันรู้อยู่แล้วเป็น local host นะครับ เอาตอนนี้เราลองมาดูคำสั่งพื้นฐานนะครับ สั่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ที่จำเป็นนะครับก็คือคำสั่ง show databases นะครับ สังเกตได้ว่า show databases แล้วก็ใส่ไอ้ตัวนี้นะครับ semicolon เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ตอนนี้ผมจะสวิตช์ไปที่หน้าตัว command นะครับ โอเคนะครับ ครั้งแรกคำสั่งแรกนี้บอกแล้วก็พิมพ์ show นะครับ database เติม s ด้วยนะครับ ใส่ semicolon ปิดท้ายให้รู้ว่าจบคำสั่งแล้ว มันก็จะแสดงผลมาคือว่าตอนนี้ระบบของเรามี Database อะไรบ้าง ตอนนี้เครื่องของผมนะครับผมใช้เครื่องนี้มีทั้งหมด 7 Database นะฮะ เราจะเห็นว่าอย่าง information schema MySQL Performance Schema หรือแม้กระทั่ง sys นะครับ ไอ้4ตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือ Database ที่เป็นของระบบนะครับ เราอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ส่วน Database อื่นเนี่ยที่จริงผมสร้างไว้เองตัวนี้ CRUD นะเครื่องเราอาจจะไม่มีเพราะว่าผมสร้างทิ้งไว้นะครับ Database WebTech นะครับ ถ้าเรามีแสดงว่าเรามี Database ชื่อ WebTech ด้วย อันนี้เป็นพอดีผมลงเครื่องนี้ผมลง WordPress ไว้นะครับ เว็บก็ต้องลง Database เขาก็เลยมี WordPress มาด้วยนะครับ WordPress นะครับโอเคนะครับ คราวนี้ก็นี่เป็นคำสั่งแรกที่เรานั่นนะครับคำสั่งต่อไปนะครับ ก็คือคำสั่ง database name use database name คำว่า use หมายถึงว่าใช้นะฮะนี่เรารู้ว่าเรามี database อะไรบ้าง เราก็จะลองนะใช้ database นั้นนะครับ ตอนนี้ข้อมูลอาจจะเหมือนกัน ผมจะกลับไปที่ command นะครับ ซึ่งผมรู้ว่าเอ๊ะเรามีนะครับ database webtext อยู่นะครับนี่ของเราก็แล้วแต่จะเป็นอะไร ผมก็อยากจะลองเข้าใช้ดู ผมก็เลยพิมพ์ว่า use นะครับ ใช้ webtext นะครับ ใส่ semicolon กด enter ไปนะครับ ปึ้งนะครับ มันก็จะบอกว่า database changes ซึ่งหมายความว่าตอนนี้เราได้เข้าใช้ตัว database ที่ชื่อ webtext เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะกลับไปที่สไลด์นะครับ ก็สวิตช์ไปสวิตช์มานะครับคำสั่งถัดไปนะครับ ในเมื่อมี show database นะครับ เราก็ต้องมีคำสั่ง show tables ด้วยนะครับคำสั่งนี้ทำอะไรคำสั่งนี้ก็จะแสดงว่าใน database ที่เราเพิ่งเข้าใช้เมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งเมื่อบอกชื่อ database webtext เนี่ย มีตารางอะไรอยู่ข้างใน database นั้นบ้างนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะสลับไปที่ command นะครับ ก็ผมก็จะบอกว่า show นะครับ table นะครับเติม s ด้วยนะครับ แล้วก็ semicolon กด enter นะครับ ตอนนี้พอดีของผมก็มีตารางอยู่ทั้งหมด 3 ตารางนะผมจำไม่ได้งั้นผมใช้มานานแล้วนะครับ ก็ทำไว้นะก็ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ตารางแรกชื่อว่า std phone นะครับ ตารางที่ 2 นะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะตารางที่อยู่ใน webtext นะครับ ตารางที่ 2 ก็จะเป็น tct phone ตารางที่ 3 user นะครับผมไม่รู้เอา user มาทำอะไรกันนะ ผมสร้างไว้เองเนี่ยผมลืมนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราจะกลับมาดูคำสั่งถัดไปตอนนี้นะครับคำสั่งถัดไปก็คือคำสั่ง desc เอ๊ะศูนย์มันออกมาได้ยังไง สไลด์ผมผิดนะ ไม่มีศูนย์นะ เดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขนิดหนึ่งนะครับ โอเค กลับมาแล้วแก้แล้วนะครับ ผมไม่รู้ศูนย์มันโผล่ได้ไงนะคำสั่งมาก็คือคำสั่ง desc แล้วก็ table name นะครับ desc หมายถึงที่จริงย่อมาจากคำว่า description นะครับ หรือ describe นะครับ ที่แปลว่าอธิบาย ให้อธิบายซิว่าตารางนะครับ เราก็ใส่ชื่อ table name นะ ตารางที่เราพูดถึงเนี่ย คือมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะ เมื่อกี้ผมมี 3 ตาราง ผมจะใส่ desc นะครับ ซึ่งจริงๆมันใช้คำสั่งอีกอย่างได้คือ show columns นะครับ from ตัวนี้นะ โอเคนะครับ ผมก็สวิตช์มาที่นี่นะ สมมุติแล้วกันนะครับ ผมอยากจะดูว่า std phone ของผมเนี่ยนะครับ ตัวนี้มีโครงสร้างเป็นอย่างไร ผมบอกอช่วยอธิบายหน่อย ตารางนี้นะ desc ว่ามันมีโครงสร้างอย่างไร ตารางที่ชื่อ student phone เนี่ยนะครับ ใส่ semicolon ปิดท้ายด้วยนะครับเราก็จะเห็นนะครับ มันก็บอกว่าตารางนี้นะครับ ประกอบไปด้วย field ทั้งหมด 4 field 1 ก็คือ field ที่ชื่อ id นะครับ ก็คือคอลัมน์นั่นเองนะครับ ซึ่ง id เนี่ยเป็นชนิด integer นะครับ เป็น null ได้ไหมเป็น null ไม่ได้ มันเป็น primary key ครับ แล้วก็ default เป็น null อยู่นะครับ แต่ว่าเผอิญตัวนี้มีความพิเศษตรงนี้ว่า id เนี่ยเราเซตไว้ตอนที่ผมสร้างไว้เนี่ย ผมสร้างให้มันเป็น auto increment นะครับ หมายถึงว่าทุกครั้งที่เราใส่ record ใหม่เข้าไป มันก็จะมีค่าบวกไปทีละ 1 ทีละ 1 2 3 เพราะเป็น integer นะ1 2 3 4 ไล่ไปเรื่อยนะครับ field ต่อไปหรือคอลัมน์ถัดไปนะครับ ก็ใช้คำว่าไอ้ก็ชื่อว่า name นะครับ name เป็น variable character นะครับ เก็บตัวอักษรได้ 50 ตัวนะครับ ต่อไปเป็น department นะครับ เก็บได้ 4 ตัวนี้ ผมก็เก็บสั้นเพราะว่าผมเก็บ CED กับ TCT นะครับ สมมตินะประมาณนี้นะ student ไอ้ต่อไปก็คือ phone นะครับ ก็เก็บทั้งหมด 13 ตัวนะครับ ก็เป็นมือถือเก็บได้นะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับคำสั่ง desc ถ้าผมอยากดูตัวอื่น เอ๊ะ ผมจำไม่ได้ user เป็นไง ผมก็ desc นะครับ user นะครับ ผมมีตาราง user อยู่ครับ อันนี้ตาราง user ผมมี ID มีนะมี ID มี username มี password นะครับ ตามที่เห็นนะครับ username ต้องไม่เกิน 16 ตัว แล้วก็ password ไม่เกิน 16 ตัวนะครับ ID เหมือนเดิมนะ เหมือนเมื่อสักครู่ ID ผมตั้งเป็น auto increment แล้วก็เป็น primary key ของตารางนะครับ เป็นคีย์หลักนะครับ นี่อยากดู TCT ไหมนะครับ เมื่อกี้จำได้นะ อย่างน้อยถ้าบอกเอ๊ะลืมชื่อตารางว่าลองโชว์ใหม่ครับ show table นะครับ show tables นะครับ เห็นไหมคราวนี้เอ๊ะอยากดูมั่ง TCT phone เนี่ยเก็บอะไรไว้นะครับ สร้างไว้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ DESC นะครับ TCT_phone ใส่ semicolon นะครับ enter ไป อ้าวทำไม ไม่มี TCT phone นะครับ เอาแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองดูคำสั่ง DC user ก็ยังมีเลยนะครับ แสดงว่ามีอะไรผิดพลาด STD phone อยู่นะครับ แต่ TCT phone ไม่อยู่ เกิดอะไรขึ้น นะครับ ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้ก็ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของ ที่เป็นเครื่องรวมของภาควิชา โอเคนะครับ error ก็ไม่ error ไม่เป็นไรนะครับ หาไม่เจอ เอาเป็นว่าประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูคำสั่งถัดไปดีกว่านะครับ โอเคนะครับคำสั่งถัดไปก็คือคำสั่ง create database นะครับ นี่คำสั่งนี้นะครับ create database create database นะครับ มันจะเป็นคำสั่งที่เขียนว่า create เว้นวรรค database และตามด้วย database name ชื่อ database ที่เราต้องการสร้างนะครับ นี่ผมสมมุตินะครับ ข้างล่างเราเห็นว่าผมทำค้างไว้นานนะ จริงๆ แล้วตัวเล็กตัวใหญ่ไม่มีผลนะครับ SQL เนี่ยนะครับคำสั่ง SQL อันนี้ผมจะใช้ตัวใหญ่ละกันไอ้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็แล้วแต่นะ ตัวใหญ่มันก็ดันได้นะ นี่ผมจะสร้างชื่อ database ที่ชื่อว่า webtext นะครับ ก็จะกลับไปที่ command ของเรานะครับ อันนี้เนื่องจากผมล็อกอินเป็น root ผมค่อนข้างทำอะไรกับมันได้ อย่าลืมนะครับ ผมตอนนี้ผมอยู่ที่ database ที่ชื่อว่า webtext อยู่นะครับ เพราะนั้นมันแสดงว่ามันมี database ที่ชื่อ webtext แล้วนะ เดี๋ยวผมขอสร้าง database ตัวใหม่แล้วกันนะ ผมก็บอก create นะครับ พอเป็นตัวเล็ก database นะครับ ตั้งชื่อ database ใหม่ของผม ตั้งชื่อว่า comed ละกันนะ comedu นะ มันก็จะเป็นการสร้าง database นะครับ คือสร้าง database ที่ชื่อนะครับ นี่ชื่อ comedu ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด semicolon นะฮะ ปิดท้าย กด enter นะฮะเขาบอกว่า query OK 1 row affected ใช้เวลาแค่ 0.2 วินาทีนะครับ ก็หมายถึงว่า database ที่ชื่อว่า comedu ก็ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว อันนี้จะรู้ได้ไงว่ามันถูกสร้างมาจริงหรือเปล่านะครับ เราก็ลองใช้คำสั่ง show database ดูนะครับ ผมส่งไปปุ๊บ นี่แน่มาแล้วนะครับ ตัวใหม่ คือ database ที่ชื่อว่า comedu เกิดขึ้นใหม่แล้ว เราคงรู้นะครับว่า comedu เกิดขึ้นมาเนี่ย มันยังไม่มีตารางอะไรนะครับอลองใช้คำสั่งทบทวนอีกครั้งนะครับ ผมบอกผม use นะครับ use com edu นะครับ หมายถึงว่าเมื่อกี้ผมอยู่ที่ database webtext ตอนนี้ผมจะ เปลี่ยนเข้าไปใช้ Database ของ comedu นะครับ มันก็บอก database change หมายถึงว่าเอาละเราได้เปลี่ยนเข้ามาสู่ database ของ comedu แล้ว อยากรู้ว่ามีตารางอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็เลยใช้คำสั่ง show tables นะครับ ซึ่งจะแสดงให้ดูว่า comedu มีตารางอะไรอยู่ข้างในบ้าง ปรากฏว่ามันบอกไม่มีนะครับ ก็เพราะว่าเราเพิ่งสร้าง database ยังไม่ได้สร้างตารางเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูคำสั่งถัดๆไปแล้วกันนะครับ เพราะนั้นเราก็จะกลับไปที่สไลด์อีกทีหนึ่งโอเคนะครับที่สไลด์คราวนี้เราก็จะไปต่อไปนะครับ อย่างที่บอกนะ create database สมัยนี้ยกตัวอย่างนะครับเพลินผมไม่สร้าง create webtext เพราะว่ามันมี webtext อยู่แล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ ก็สร้างเป็น comedu นะ ก็เปลี่ยนเป็น comedu ต่อมานะครับโทษทีนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตข้ามไปนิดนึงก่อนนะครับ การสร้าง username ที่เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ผมเนื่องจากว่าเวลาเรามันค่อนข้างจำกัดนะครับก็ขอข้ามไปเลยนะครับ มาสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราสร้าง user เนี่ย ผมต้องบอกก่อนหลักการในการทำ database ถ้าเราเป็นแอดมินนะครับ เราควรที่จะสร้าง user ตัวอื่นขึ้นมาอีกหลาย ๆ ตัวเพื่อจัดการ database นะครับ แล้วก็มอบสิทธิ์คำว่า privilege เนี่ยนะครับ แปลว่าสิทธิ์นะครับ สิทธิ์ที่ user พึงกระทำได้ต่อตัว database นะ ผมยกตัวอย่างนะครับที่อันล่างสุดที่ท้ายสุดของผมเนี่ย ที่เขียนว่า grant select on webtext student underscore profile to tct identify by tct เนี่ย อันนี้มันเป็นตัวอย่างนะครับ หมายถึงว่า grant แปลว่าให้นะครับ ให้สิทธิ์ครับ ให้สิทธิ์การ select หมายถึงว่า user นี้จะได้รับสิทธิ์ที่สามารถ select database ได้นะ ให้สิทธิ์ on นะครับ on ก็คือหมายถึงว่าให้สิทธิ์ select แก่ database ที่ชื่อ webtext บนตารางนะจุดคือบนตาราง student profile to ให้แก่ใครครับ ให้แก่ tct แสดงว่า username ชื่อ tct นะฮะต่อมา identified by นะครับ tct หมายถึงว่า password ก็ชื่อ tct แสดงว่าเราสร้าง user ใหม่ขึ้นมาชื่อว่า tct password คือ tct เหมือนกันนะครับ โดย tct ตัวเนี้ยนะครับจะได้สิทธิ์ในการที่จะ select นะครับ รันคำสั่ง select นะครับ from เนี่ยบนตารางที่ชื่อ student profile ของ database ที่ชื่อ webtext ได้นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ถ้าเรามาดูสิทธิ์ต่างๆที่นะครับ ที่เขาใช้นะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับ ถ้าเราให้สิทธิ์ all นะครับ ก็หมายถึงว่าเขาทำอะไรก็ได้นะครับ ให้สิทธิ์ alter หมายถึงเปลี่ยนแปลงคอลัมน์เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของตารางได้ ถ้า create นะครับ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะ เราก็คง create พวก ตารางไอ้ database อะไรได้นะ delete นะครับ ลบนู่นลบนี่ลบตารางลบอะไรนะ drop คอลัมน์ drop ตารางต่างๆนะครับ มันจะมี insert นะ เราคงเห็น insert นะ ถ้าให้สิทธิ์ insert แสดงว่า user คนนั้นสามารถที่จะนะครับ add ข้อมูลใหม่ นะครับ หรือว่า record ใหม่ลงตารางได้ เราระบุได้อีกนะครับว่าจะเป็นตารางอะไรนะครับ อาจจะให้เขา select ที่มีเส้นใต้ขีดตรงกลางนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นะ เขาจะ select ตารางข้อมูลของ record จากตารางได้ ให้สิทธิ์เขาโชว์ database นะครับ ให้ shutdown ระบบก็ได้นะ หมายถึง user นี้จะสามารถปิด นะครับ ปิด service ของตัว database เราได้นะ ให้สิทธิ์อัปเดตนะครับ หรือเรื่องต่าง นี่ขออนุญาตไปเร็วๆนะครับ ต่อมานะครับ ที่จริงผมมีวิธีการ create user ตัวใหม่นะครับ ที่สร้างบน PHP MyAdmin นะครับ ซึ่งก็ ตามนี้นะ สมมติว่าเราต้องการนั่นก็จะ select database อันนี้ขออนุญาตผ่านไปก่อนนะ ผมอธิบายเร็วๆนะ พอดีมีเรื่องอื่นอีกเยอะนะที่เราสนใจ พอนี้ถ้าบอกไปเขาไม่ออกสอบอะดีไม่ดีพวกเราข้ามด้วยนะครับพอบอกไม่ออกสอบ Select database นะครับ แล้วก็มันจะมีคลิกคำว่า privilege นะครับ ก็ให้เห็นแล้วนะ แท็บที่ชื่อว่า privilege นะ มันก็จะมีหน้าต่างที่โผล่มาว่า new add user account นะครับ เราก็จะ add user account ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ เราก็สามารถมันจะมีฟอร์มตัวนี้มาเนะ ให้เราสร้างนะครับ ผมสมมุตินะสร้าง username ชื่อ David นะครับ ก็ทำงานบน host ที่เป็น local host นะครับ password ก็ use text field แล้วก็มีที่อ่านไม่ออกเนี่ย เราก็ไม่รู้นะทำไง ก็พิมพ์ไปนะครับ แล้วก็สร้าง username นะครับ ใส่ username ใส่ host ใส่ password นะครับ อ่านไม่ออก password ใส่ซ้ำด้วยนะครับ2ครั้ง แล้วนะครับ คราวนี้เราก็ grant privilege แล้วจะให้สิทธิ์อะไรเขาบ้างนะ เราจะเห็นนะฝั่งซ้ายที่ผมเขียนว่า ฝั่งซ้ายมือล่างนะ data ที่มีติ๊กไว้คือว่า David ทำอะไรได้บ้าง David select ได้ insert ได้ update ได้ delete ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเมื่อเราเลือกนี้แล้ว แสดงว่า David เนี่ยก็จะได้สิทธิ์ในการที่จะ select insert update แล้วก็ delete นะครับ data ของ database ที่ชื่อ webtext นะที่เราดูข้างบนนะ เราจะสังเกตได้ว่า database นะคือ webtext นะครับ เมื่อกี้เราสมมุติเราเลือกมาจาก webtext นะ พอเรากดอันก็เรียบร้อยนะครับ มันจะมี user ใหม่ที่ชื่อว่า David แล้วก็ password ที่เราตั้งขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมขอ กล่าวอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเราจะเข้ามาสู่ในโหมดของการใช้ คำสั่ง SQL นะครับ เอานะครับ เบื้องต้นนะครับ เมื่อกี้นะครับเราได้ทำการสร้าง Database แล้วใช้คำสั่ง create database แล้วผมตั้งชื่อว่า comedu นะครับ อันนี้จำไว้นิดนะครับ comedu สมมุติว่าตอนนี้นะครับ ผมอยากจะสร้างตารางนะครับให้กับตัว comedu นะครับ โดยตารางที่ผมจะสร้างขึ้นมีชื่อว่า std phone นะครับ ซึ่ง std phone เนี่ยจะประกอบไปด้วยในวงเล็บนะครับ โครงสร้างมันก็คือว่ามี field นะครับ หรือว่าคอลัมน์ที่ชื่อ std_id เป็นชนิด integer นะครับ not เว้นวรรค null หมายถึงว่าห้ามเป็น null นะครับ แล้วเว้นวรรคมานิดนึงนะครับ เขียนว่า auto increment หมายถึงว่า student ID นะหรือ std ID ตัวนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราเอา add record ใหม่เข้าไป เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่ ID ให้มันนะครับ มันจะรันเองอัตโนมัติ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ เว้นวรรคมานิดนะครับ พิมพ์คำว่า primary แล้วก็เว้นวรรคคำว่า key หมายความว่า std ID ตัวนี้เป็น primary key ของตาราง std phone นะครับ ถัดไปผมมี std f name นะครับ เป็น varchar นะครับ variable character นะครับ ผมบอกให้ใส่ f name ก็คือ first name ได้ 64 ตัวเป็น null ไม่ได้นะครับ comma ต่อไป std l name นะครับ ก็เป็น student l name last name ครับ ผมให้ 64 ตัวอักษรเหมือนกันนะครับ และ student phone ให้ 12 ตัวอักษร เอ๊ะ เมื่อกี้ผมทำ13ไว้เนอะก็ not null เหมือนกันนะครับ อ่ะ ผมจะสร้างตารางนี้ตัวอย่างให้ดูนะครับ บน command เราจะไปที่ command กันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่งว่า create เว้นวรรค table ผมบอกแล้วครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่มีปัญหานะครับ ผมตั้งชื่อตารางว่า std phone ใช่ไหมลองดูก่อน เดี๋ยวผิดนะเนี่ย เดี๋ยวมีมั่ว เดี๋ยวมีมั่วนะครับอ๋อ std phone ถูกต้องนะครับ มันพอดีมีชื่อคอลัมน์ว่า std phone เนี่ยมันซ้ำเดี๋ยวจะงงนะสมมติผมตั้งชื่อ std phone นะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับ std phone เราสังเกตได้ว่าจะมีโครงสร้างดังต่อไปนี้ ที่จริงเราจะเห็นว่ามีเครื่องหมายไอ้ฟันหนูแย้งที่ย้อนกลับนะ ไม่ใช่ single quote นะครับ มันเป็นผมจำไม่ได้เขาเรียกว่าตัวอะไรตัวนี้นะครับ ที่เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ตัวแรกผมจะตั้งชื่อก็คือ std id นะครับ underscore id เป็นชนิด integer นะครับ บอกว่า not null นะ ขออนุญาตตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บนะครับ not เว้นวรรค null auto increment primary key นะครับ ก็เลยบอกว่า not null นะครับ auto underscore increment นะครับ เว้นวรรค primary นะครับ เว้นวรรค key นะครับคอลัมน์ที่ 1 ผมกด enter อีกนะครับ ต่อไป std f name นะครับ เป็น varchar เมื่อกี้ว่าให้64 ใช่ไหมครับ นี่ 64 นะ แล้วก็ not null ไม่ให้ใส่ null นะครับ std l name นะครับ varchar 64 เหมือนกันนะครับ not null นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย std phone ตัวนี้คอลัมน์เหมือนกับชื่อตารางเลยแต่งงสักนิดนะ varchar เมื่อกี้บอก 12 นะ ผมขอ 13 แล้วกันกันเหนียวนะครับ null นะครับ ก็จบแล้ว อันนี้ไม่ต้องใส่คอลัมน์ไอ้คอมมาแล้วสุดท้ายแล้ว ก็วงเล็บปิดเลยนะครับ นี่โครงสร้างมันกด enter มันบอกว่า query OK 0 row affected แสดงว่าเรามีตารางใหม่เกิดขึ้นมาแล้วครับ ชื่อว่า std phone นะครับ อันนี้ถ้าลืมคำสั่งก่อนหน้านี้ผมขออนุญาตนะครับ นั่นอีกครั้งนะ ตอนนี้ผมก็บอกว่าอยากจะดูว่ามีตารางเกิดขึ้นจริงไหม ผมใช้ show tables นะครับ กด enter เข้าไปปึ้งนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ใน database com edu ของเราเนี่ยที่ผมเพิ่งสร้างเนี่ยมี student phone เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ มันเป็นตารางนะครับ นี้บอก table นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้อยากรู้ว่า เอ๊ะ แล้วโครงสร้างของ std phone เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ผมเขียนไว้ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ผมก็ใช้คำสั่ง desc นะครับ แล้วก็ชื่อตาราง std phone นะครับ ดูสับสนนิดนึงครับ มันมีคอลัมน์ std phone ชื่อตารางของ std phone ซ้ำกันอยู่นะ แต่จริงก็ไม่มีปัญหานะครับ ผมก็จะกด enter นะครับ ปึ้งนะครับ มันก็บอกว่าตาราง std phone ของผมเนี่ยนะครับ ประกอบไปด้วย 4 คอลัมน์ 4 field std id เป็น integer นะอย่างที่บอกเป็นไม่เป็น null นะ เราเซตไว้เป็น null เป็น primary key ครับแล้วก็ auto increment เห็นไหมครับ ส่วน stdf name 64 ตัวอักษร l name นะครับ last name 64 std phone อันนี้ชื่อคอลัมน์นะครับ 14ตัวเอ้ย13 ตัวอักษรนะครับก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็สร้างได้ไม่ยาก จริงๆ ถ้าเราใช้ตัวอะไรนะ PHP MyAdmin ก็จะง่ายขึ้นนะแต่จริงๆ ผมอยากสอนตรงนี้ว่า ผมว่า PHP MyAdmin เราน่าจะทำเป็นเองได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพักตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอคลิปตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้คำสั่งพื้นฐานที่เกี่ยวกับตัวระบบของ MySQL หรือ Database นะครับ แล้วก็การสร้างตารางนะครับให้กับตัวนี้ เดี๋ยวภาคต่อไปก็จะเป็นการ select ข้อมูลหรือ insert ข้อมูลเข้านะครับ เป็นคำสั่งที่เป็นพื้นฐานของ SQL นะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตพักก่อนนะครับ